ไม่โด
ไม่โด
ค่ะก็พบกันอีกครั้งแล้วนะคะกับคันไซเบน เย
เย้
ค่ะวันนี้นะคะโนริโกฮังค่ะโนริโกฮัง
นริโกฮันโตซึ
โนริโกฮังค่ะโนริโกฮังจะมาสอนคำว่าอะไรคะ
วันนี้ เราจะเรียนคำว่า น่ารัก กับ หล่อกับสวยเป็นภาษาคันไซนะคะ
โอ
อ้ืม
ค่ะก่อนอื่นนะคะภาษากลางเนี่ยหลายๆคนอาจจะทราบอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สวยอะไรนะคะสวย
綺麗綺麗หรือว่า美人
อืม
ค่ะ
ค่ะก็มีสองคำนะคะขี้เดบิจินเนาะภาษาไทยคุณยูกิรู้ใช่ไหมคะขี้เด
รู้นะ รู้นะ
<laughs> ไม่รู้ได้ยังไงใช่ไหมคำนี้
รู้แล้วนะ ค่ะ
<laughs> แล้วน่ารักนี่อะไรนะคะน่ารัก
かわいいかわいいค่ะ
แล้วก็หล่อค่ะหล่อ
イケメンหรือว่าハンサム
อืมค่ะแล้วถ้าเกิดเท่รู้ไหมคะเท่
ค่ะ かっこいいทำไมใช้เสียงดัง
<laughs> かっこいいนะคะวันนี้เราได้มาหลายคำเวลาเราจะชมใครใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราเจอหนุ่มคันไซเนี่ยก็อยากจะชมหนุ่มคันไซบ้างเนาะ
ค่ะ
หนุ่มคันไซเราจะพูดยังไงดีคะอย่างเช่นถ้าสวยเนี่ยอะไรคะสวย
べっぴん、べっぴんค่ะ
ค่ะก็อย่างคันไซนะคะเขาก็จะพูดคำว่าแบบปิงไม่คล้ายกับขี้เหร่เลยเนาะต่างกันเลยเนาะ <laughs> ไม่เหมือนเลยเนาะ
อืมไม่เหมือนกันเลย อืม
แล้วเวลาชมอย่างเช่นถ้าสมมติจะบอกว่าคนนั้นสวยจะพูดว่ายังไงดีคะ
あの方べっぴんさんやな。あの方べっぴんさんやな。
オッケー、ナイスだ。
ค่ะ
สังเกตนะคะคือคนคันไซจะพูดว่าอย่า อย่าหน้าถ้าเป็นคนโตเกียวคนทั่วไปใช่ไหมคะจังหวัดอื่นก็จะพูดดาน่าแล้วคำต่อไปน่ารักน่ารักเนี่ยอะไรคะ
かわえ、かわえค่ะ
อย่างเมื่อกี้ที่คุณยูกิบอกน่ารักภาษากลางจะพูดว่า
かわいいかわいいค่ะ
สังเกตเห็นความแตกต่างไหมคะถ้าภาษากลางจะเป็นอี้ใช่ไหมคาวาอีใช่ไหมภาษาคันไซจะเป็นจากเปลี่ยนจากอี้เป็น
ค่ะ
เอ
เป็นเอนะคะคาวาเอเช่นถ้าจะบอกว่าคนนั้นน่ารักจังเลย
あの子かわええな。あの子かわええな。
<laughs> น่ารักอ่ะเอาอีกรอบอีกรอบชอบอ่ะ
น่ารักมากเลยอะชอบมาก
เอาใหม่นะคะพูดว่ายังไงนะคะ
あの子かわええな。
ต้องทำเสียงนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวขอเลียนแบบนิดนึงเนาะ
อืม เนาะ
คาวาเอน่า
かわいいนะหวานหวานเนาะ
ทำไมสงสัยนิดนึงอะค่ะทำไมคนคันไซพูดหน้าไม่พูดเนะ
อืม
ไม่พูดแน่
ไม่พูดใช่ไหมคะ
ใช
คาวา
่
เอเน่ต่อไปไม่พูดใช่ไหมคะ
ไม่พูดไม่พูด
อ๋อ
แน่น่ารักเกินไปสำหรับของคันไซ
ต้องพูดต้องแบบว่าแมนแมนนิดนึงใช่ไหม
<laughs> อืม
ก็คือปกติใช่ไหมคะถ้าสำหรับคนภาคกลางเนี่ยผู้หญิงส่วนใหญ่จะใช้คำว่าเนะมากกว่านะเพราะว่านะนี่จะดูห้วนกว่าห้าวกว่าส่วนใหญ่ผู้ชายจะใช้นะนะคะซึ่งมีความหมายว่านะภาษาไทยคำต่อไปถ้าเกิดจะบอกว่าหล่อ
イケメン、イケメンค่ะ
อ๋อนี่ก็เหมือนกับภาษากลางใช่ไหมคะ
ใช่นะโอกจังก็แบบนิดนึงเนาะ
คำนี้เหมือนกัน อืมงั้นคุณยูกิขอ
อืม ค่ะイケメンイケメンค่ะ
イケメンイケメンค่ะ
อืม
เหมือนกันเลยนี่นะ
รู้สึกว่าイケメンใช่ไหมคะแล้วอยู่ภาษากลางก็イケメン
ใช่
อ๋อภาษากลางก็คือจะอีเคเมนแบบ
มากกว่าเนาะ ใช่
กลางๆ
มันฟัดเลย
แต่ถ้าเป็นภาษาคันไซก็จะ
อืม イケメン
มีอึ้งเน้นอึ้งข้างหลังอีเกเมงอีเกเมน
รู้สึกว่าอย่างนี้แหละอืม ค่ะ
<laughs> อย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ใช่ใช่
ก็และอีกคำหนึ่งคำว่าเท่ เท่นี่ภาษากลางก็จะพูดว่า
かっこいいかっこいいค่ะ
ภาษาคันไซจะพูดว่า
かっこいいかっこいいค่ะ
สังเกตนะคะเหมือนกันแต่ intonation ต่างกันนิดนึงภาษากลางจะคักโคยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ภาษาคันไซก็จะ
かっこいいかっこいい
จะคักมาก่อนคักโคย
ค่ะ อืมอืม
คักโคยนะคะของภาษากลางจะขักใช่ไหมของภาษาคันไซจะคักคักโคยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะใช่
จะขึ้นข้างหน้าภาษากลางเป็นขอไข่ก่อนนะคะนี่คอควายนะคะคราวนี้เราก็เรียนมา6คำได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
หลายคำเลยเนาะทั้งแบบสวยหล่อไว้ชมคนคันไซนะคะ
อืม เวลาเราก็หมดแล้วนะคะ
ค่ะก็อย่าลืมติดตามพวกเราใหม่นะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำถามสามารถไปถามได้ที่
worldwideweb.ilovejapanese.org นะคะ
ค่ะพบกันใหม่ค่ะแล้วตอนนี้เราก็มี LINE Stamp Sticker แล้วถ้าเกิดใครสนใจอย่าลืมไปโหลดกันนะบ๊ายบ
บ๊าย
บ๊ายบายค่
าย
บาย
ไมโด
ะ
毎度
ไม่ดอ
おおきに。